ห้าหกห้าหก ร้านเอลห้าชิ้นนะ มีมีเพียบเอาปะ หมดแล้วเหรอใกล้ละใกล้
น้องสั่งแล้ว
น้องสั่งน้องหิว ขอเอลห้าชิ้น
สั่ง
สั่งสั่งจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
อ๋อ อ๋อจับเวลาด้วยใช่ไหมผมลืมดู อ๋อ
จับเวลาแล้วก็วัดอุณหภูมิ
อ๋อวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อข้างในไม่สุก
อ๋อครับครับ
แล้วก็ถ้าไฟแรงเกินเดี๋ยวเป็ดไหม้
ใช่อ๋อ
แต่เมื่อวานแม่ซื้อเองนะ เอามาป่ะ
กินน้ำอัดลมเลยครับ
เขาสั่ง
สั่งน้ำเลย
เราก็หิวเขา เราอยากจะไป
นี่นะผม ทอดมันกุ้งพ่อมึงครับผม ว้าวดูคิวซะก่อน <coughs> คิวเน้นๆเลยครับเนี่ย สิบชิ้นฟรีหนึ่งทอดมันกุ้ง ทอดทอดกันร้อนๆแบบนี้เลยทุกคนสวัสดีครับ มา สิบชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นนะทุกคน
อ่ะห้าชิ้นเท่านี้นะ
สิบ สิบแถมหนึ่งครับ ดูคิวก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูนี้ไปดูฝั่งนี้ ต้องเข้าไปดูฝั่งนี้ สวัสดีครับขออนุญาตนะครับนี
ครับเชิญเลยจ้้าเชิญเลยจ้าพี่จ๋า
ทอดร้อนๆยาย
เน้นๆเลยพี่จ๋า
อ๋อ ขายดีขายดีทุกคน ดูกันทอดนี่
ในกระทะสวยๆเลยครับ
ตามเลยนะจ๊ะเลื่อนตามกันได้เลยจ้าพี่จ๋า
อยู่ยาวๆครับสิบฟรีหนึ่งสิบฟรีหนึ่ง
เลื่อนตามกันเลยนะพี่นะเลื่อนตามกันเลยจ้าเลื่อนตามกันไปเลยจ้า อ่าปลายแถวไม่ยาวพี่ตอนนี้ปลายแถวไม่ยาวแล้วอ่าสิบวิขึ้นใหม่
อีกสิบวินะครับผมอีกสิบวิครับ
สิบแล้ว
อีกเตานะจ๊ะสิบวิขึ้นใหม่อีกเตานะจ๊ะ ทอดมันกุ้งนะจ๊ะเนื้อกุ้งเน้นๆเจ้าเก่า
ต่อไปครับ
อื
เจ้าเดิมนะพี่นะ
ม
อ่าต่อแถวแล้วขยับตามกันเลยพี่ต่อแถวแล้วขยับตามกันเลยจ้า
อีกสิบวินะครับผ ม
อ่าต่อแถวแล้วขยับตามกันเลยนะพี่นะ
ต่อแถวตอนนี้ได้เลยนะครับ
อ่าต่อแถวแล้วขยับตามกันเลยจ้า อ่าต่อแถวแล้วขยับตามกันพี่นะ
ระวังร้อนนะครับผมหน้าร้านระวังร้อนนะครับ
อ่ะมาใหม่อีกแล้วจ้าอ่ะขึ้นใหม่อีกเตาขึ้น
ระวัง
ขึ้นมา
ใหม่อีกเตา
ร้อน
แล้ว
หน้าร้านระวังน้ำมันด้วยขึ้นใหม่อีกเตาหน้าร้านระวังน้ำมันกันด้วยจ้า ขึ้นใหม่อีกเตานะคะหน้าร้านระวังน้ำมันกันพี่นะ อ่ามาจ้าต่อแถวกันจ้าตอนนี้แถวไม่ยาวแล้วแถวไม่ยาวแล้วมาต่อแถวกันก่อนจ้า
อ่าระวังร้อนนะครับผมระวังร้อนครับ
แถวไม่ยาวแล้วนะจ๊ะ อ่ะขึ้นใหม่ร้อนๆนะจ๊ะขึ้นใหม่ร้อนๆเลยจ้า
ร้อนๆมาอุดหนุนได้ทุกคน ร้านพี่ญาคนรุมนะครับพิกัด
มาจ้า
ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับเนี่ย ปั้นไว้แบบนี้ก็พร้อมทอด ครับผมสวยๆเลย
เอาเนื้อมาลูกเอาเนื้อมา
วันนี้มากิโลครับเนี่ย
อ๋อวันนี้นะตอนนี้น่าจะร้อยนิดๆแล้วมั้ง
<laughs> เยอะ โอ้โหเป็นร้อย
เออแต่วันนี้เอามาแค่ร้อย
ร้อยหกสิบห้าแล้วนะเนี่ยร้อยหกสิบห้าโลครับ ทอดเหลืองๆแบบนี้เลยทุกคน เหลืองๆ คิวก็ยาวๆเหมือนเดิม
มาจ้า มาใหม่ร้อนๆเลยจ้าต่อแถวกันก่อนพี่คิวไม่ยาวพี่จ๋าคิวไม่ยาว
แล้ววันธรรมดาขายที่ไหนครับเนี่ย
วันธรรมดาจะมีขายที่ตลาดตะพรค่ะช่วงกี่โมงนะจ๊ะ
อ๋อ
ช่วงบ่ายสามถึงทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อ บ่ายสามถึงทุ่มหนึ่งนะครับ
ตลาดตะพรพหลโยธินห้าสิบสอง
นี่ตลาดป้าพรพหลโยธินห้าสิบสองนะครับ ไปอุดหนุนกันได้เลยวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์พิกัดที่ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
ทำไม่ทันเลยครับผม
<laughs> ขายดีขายดี
ขอบคุณกันด้วยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผมได้กันทุกคนนะครับผมนี่
ทุกการติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
ฝากอีกหนึ่ง ครับ ฝากอีกหนึ่งช่องนะผมกับบ่าวนิพนธ์พากินพาเที่ยวนะครับผม
ค่ะ
ครับ เรียนเชิญนะครับผม
ครับ
อืม
มาชิมได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ซื้อหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นก็ได้นะครับห้า
ได้ครับ
ได้
ชิ้นก็ได้นะ
ได้
ค่ะกี่ชิ้นก็ได้พี่มาเลยจ้า
ทุกคน กี่ชิ้นก็ได้นะครับ
เอาหางแถวขวามือต่อแถวแล้วเดินตามกันเลยพี่
ใช่ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
หางแถวขวามือต่อแถวแล้วเดินตามกันเลยนะคะ
โอ้ ไปรถเลยป่ะ ไปรถก่อนป่ะไม่เดี๋ยวฉันเอาน้ำให้กระดำก่อน น้ำอยู่ที่รถ
มาจ้ามาจ้าต่อแถวกันขวามือน้องนะคะต่อแถวขวามือน้องแล้วเดินตามกันเลยนะจ๊ะ อ่าต่อแถวขวามือน้องแล้วเดินตามกันเลยค่ะ
พ่อกดเวลานะครับ อ๋อใช้ที่กันนี้
กล่องเท่าไหร่คะ
อ่ามี ชิ้นละสิบบาทจ้ะ
ชิ้นชิ้นละสิบบาทครับ
กล่องหนึ่งใส่ได้ห้าชิ้นพี่กี่ชิ้นก็ได้จ้า
ห้าชิ้น ใส่กล่องแบบนี้ก็จะสวยๆนะครับห้าชิ้นห้าชิ้นพอดีเลย
นาทีเดียว นาทีสองนาทีครับผม
นาทีห้าสิบวิจ้าอีกกระทะหนึ่งนาทีห้าสิบวิจ้าสักครู่นะจ๊ะ
โอเค เนื้อกุ้งเน้นๆนะครับ
นะครับดู
ของเราเนื้อกุ้งเน้นๆนะคะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
ทาน
จ้าสักครู่ค่ะ ได้ทุกคนพี่จ๋าใจเย็นๆนะ ได้ทุกคนค่ะ เอาลงอีกกระทะหนึ่งไหมลงอีกกระทะน้ำมันมาทำกับกุ้งกับอา อ่าสามสิบวินะพี่สามสิบวิขึ้นอีกเตาแล้วจ้าสามสิบวิขึ้นอีกเตานะคะสามสิบวิขึ้นอีกเตานะจ๊ะ สามสิบวิขึ้นให้อีกเตาหนึ่งแล้วจ้า
ทอดมันกุ้งชิ้นละสิบบาทครับผมสิบชิ้นฟรีหนึ่งชิ้นคร
ครัับต่อแถวแล้วเดินตามกันเลยนะจ๊ะพี่ต่อแถวแล้วขยับตามกันเลยจ้า
บ
เอาไปลงกระทะสองเลยไป
อืม
ระวังร้อนนะครับผมหน้าร้านระวังร้อนนะครับ
อ่าเตาใหม่นะจ๊ะเตาใหม่ขึ้นนะจ๊ะหน้าร้านระวังกันด้วยนะเตาใหม่ขึ้นนะคะหน้าร้านระวังกันจ้า
ระวังร้อนครับระวังร้อน
อ่าเตาใหม่ขึ้นกันแล้วนะจ๊ะหน้าร้านระวังกันด้วยนะ
ร้อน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 ทุกชิ้นนะครับ
อ่าไปจ้า
ระวังร้อนนะครับผม
เตาใหม่ร้อนๆเลยจ้า
มา ต่อได้เลยครับ ต่อแถวได้เลย ชิ้นใหญ่ๆมากเลยนะครับ ต่อเลยครับ ต่อเลย
อ่าต่อแถวแล้วขยับตามกันนะจ๊ะต่อแถวแล้วขยับตามกันนะจ๊ะ
มา ครับพี่
ไม่เป็นไรไม่โดน
ครับ
อ่าต่อแถวกันแล้วขยับตามกันพี่นะต่อแถวแล้วขยับตามกันจ้าขยับตามกันเรื่อยๆเลยนะจ๊ะพี่จ๋าขยับตามกันเลยจ้า ไปเลยจ้าไปเลยจ้า อย่าให้แถวขาดพี่อย่าให้แถวขาดจ้ามาเลยจ้า อ่าต่อแถวแล้วขยับตามกันนะจ๊ะพี่จ๋าต่อแถวแล้วขยับตามกันนะจ๊ะ
สิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นด้วย
อ่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนื้อกุ้งเน้นๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์เจอกันที่ร้านพี่ยานะจ๊ะโกดังพี่ยานะจ๊ะมาเลยจ้า อ่ะลงเลยจ้าเอาลงเลยกระทะว่างอ่ะกระทะว่างเอาลงเลยค่ะ
ระวังร้อนนะครับผม
อ่ะอีกกระทะแล้วเอาลงเลยอีกกระทะว่างแล้ว
ข้างในอยู่ไหน ห้าหกห้าหก ร้านเอลห้าชิ้นนะ มีมีเพียบเอาปะ หมดแล้วเหรอใกล้ละใกล้
น้องสั่งแล้ว
น้องสั่งน้องหิว ขอเอลห้าชิ้น สั่งสั่งจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ได้แล้วขยับตามกันจ้าขยับตามกันพี่จ๋าขยับตามกันเลยนะจ๊ะ ปลายแถวขวามือน้องนะคะขยับตามกันเลยจ้า ทอดมันกุ้งเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่เนื้อกุ้งเน้นๆเหมือนเดิมจ้า ปลายแถวขวามือนะจ๊ะ
ขอหกนะ
ร้อยหนึ่งอ่ะ
สิบชิ้นจะได้แถมหนึ่งชิ้นด้วยนะครับ
ปลายแถวขวามือน้องขยับตามกันพี่จ๋าปลายแถวขวามือน้องแล้วขยับตามกันเลยจ้า ทอดมันกุ้งสิบบาทเนื้อกุ้งเน้นๆเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตามกันมาเลยจ้า
ครับโดนัทกุ้งข้อมึงนะครับก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะขายที่ ตลาดพี่ญาคนรุมนะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ญาคนรุมด้วยนะฮะที่ให้โอกาสในการสร้างคนสร้างงานสู้ชีวิตนะครับเพราะว่ามาที่นี่ก็เป็นสินค้าเพื่อต้องคุณภาพและราคาถูกด้วยนะครับเราขายที่เสาร์อาทิตย์ครับแต่ว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ตลาดป้าพร
อ๋อตลาดป้าพร
สะพานใหม่
สะพานใหม่ครับผม
แล้วก็ จะเราจะออก บางใหญ่น่าจะเร็วๆเนี่ยครับ
อ๋อครับผม
ครับก็คิดว่าน่าจะสร้างโอกาส เพราะว่าสินค้าตัวเนี้ยเราเราเพิ่งผลิตขึ้นมาได้
ครับ
สามสี่ เดือน
ครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นเราก็ต้องให้โอกาสนะครับว่าถ้าสินค้าผลิตมาแล้วถ้ามีคุณภาพนะครับ
อ่าครับผม
มันตอบโจทย์ได้ผู้บริโภคเห็นว่าอร่อยเนี่ยผมว่ามันไปรอดเรื่องสินค้าพวกนี้นะครับผมก็ฝากไว้ว่าเรามีแฟรนไชส์ด้วย
ครับ ครับผมอืม ครับอ๋อมีแฟรนไชส์ด้วยอ่าครับ
นะครับท่านสนใจแฟรนไชส์ครับ
ติดต่อได้เลยใช่ไหมครับผม
สนใจแฟรนไชส์ท่านก็ติดต่อที่ผมเลยนะครับได้เลย
ครับ เบอร์โทรหน่อยครับเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์ แปด สี่
ครับผม
เก้า เก้า เจ็ด
ครับผม
เก้า สาม สองเก้า
ครับผม
นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด
ครับ
เก้า สาม สอง เก้านะครับท่านติดต่อได้ตอนนี้
ครับผม
เจ็ดสิบแปด คนแรก
อ๋อ
เราให้ฟรีครับแฟรนไชส์นี่เราให้ฟรีนะไม่คิด
อ๋อ ครับผม
นะเราให้ ชุดโต๊ะขาย
อ่าครับ
นะยาวเมตรแปดสิบ
ครับผม
หนึ่งชุดพับได้ขนย้ายสะดวก
ครับ อืม ครับ
แล้วป้ายโฆษณานะครับเพียงมีเงื่อนไขว่าเจ็ดสิบแปดคนแรกเนี่ย
อ๋อป้ายโฆษณาครับ ครับ
ท่านต้องซื้อ ทอดมันเพื่อการขายเนี่ยโดนัทเนี่ยนะครับ
ครับ
ห้าสิบกิโล
อ๋อซื้อห้าสิบโลแรก
นะห้าสิบกิโลแรกซึ่ง โดยทั่วไปเนี่ย เนื้อกุ้งเราเนี่ยเราขาย ทั่วไปนะฮะโลละสี่ร้อยยี่สิบบาทแต่
ครับผม
ขายให้แฟรนไชส์เราสองร้อยบาท
ครับผม
นะครับเพื่อให้โอกาสให้แฟรนไชส์เนี่ยมีกำไรสูงขึ้นนะครับในการขาย
ครับ ครับผมอืม
ครับและสินค้าเรายังมีทอดมันปลากายมีหมึกแดดเดียวนะครับแล้วก็มีจอกุ้ง
ครับ
ไอ้จอปูครับโทษทีจอปูเราเรามีสินค้าทะเลในสี่ชนิด
ครับผม ครับ อืม
แต่เราพยายามเน้นเรื่องคุณภาพ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ผมมั่นใจนะครับว่าลูกค้าทานแล้วทานอีกทานแล้วทานอีกบางคนทานสามเวลา
ใช่ครับ
มาเช้า กลางวันมาอีกแล้วเย็นมาอีกแล้วนะครับมันกินเล่นได้นะแล้วอร่อย
อ่าครับผมครับ ครับผม ครับใช่
นะครับฝากลูกฝากหลานได้นะครับ
ครับ ชื่อร้านอะไรนะป๋า
ร้าน แบรนด์เรานะครับก็ความคิดทอดมันพ่อมึงนะ
ทอดมันพ่อมึง
พ่อมึง
ทอดมันโดกุ้งโดนัทนะครับเออนี่เป็นโดดเด่นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับชื่อนี้นะ
โดนัทกุ้งโดนัท ครับ ครับครับ ครับคำว่าพ่อมึงเนี่ยผมผมคิดว่าทำไมถึงตั้งชื่อนี้
เออ เออครับผม ครับ
ผมขับรถไปกับ เพื่อนรุ่นน้อง
ครับ
อัญเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระนเรศวรมหาราช
ครับ
พระชายามณีจันทร์ไปพิษณุโลกถึงพิจิตร
ครับ
ก็คุยกันว่าเอ๊ะเราจะสร้างธุรกิจอะไรกันดีเนี่ย
อ๋อ
เจ้าเพื่อนรุ่นน้องผมก็บอกว่าทอดมันไงเพราะเขาเป็นเชฟซึ่งมีความถนัดในเรื่องการทำอาหารได้เราก็เอ๊ะเราก็บอกว่าเอ๊ะมันมันต้องโดนนะถ้ามันไม่ตอบโจทย์ลูกค้าไปไม่รอดหรอกอาหารเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ ครับอ่า
มันต้องกินแล้วอร่อยอยู่ที่ไหนเขาก็ไปเขาบอกว่ารับรองรับประกันทานแล้วกลับมาผมก็เอ๊ะแล้วแล้วชื่อเราจะชื่ออะไรอ่ะ
ครับ อ่า อ่า
เราก็บอกเอ๊ะชื่อเนี่ยส่วนใหญ่เราเห็นแม่เยอะเหลือเกินแม่ปานอมแม่กิมไลแม่นู่นแม่นี่แม่ออนใช่ไหม
อ่า อ๋อครับผมเออตัวอย่างครับใช่
ทำไมไม่มีคนมีพ่อทั้งที่เชฟบ้านเราเนี่ย
<laughs>
โดยทั่วไปในสาโดยทั่วไปเชฟเป็นผู้ชายดังๆอะนะ
ครับ อ่า ครับ
เราก็เอ๊ะต้องให้เกียรติพ่อมั้งสิ
อ่า
นะบอกพ่อหน่อยเอาแล้วจะพ่ออะไรเพื่อนรุ่นน้องถามผม
ครับ
ก็พ่อมึงไงเนาะ
<laughs>
มันพูดมาโดยบังเอิญ
เออ ครับผม
ไม่ได้คิดเลย
อ่า
ว่าเราเออมันคำไทยๆโบราณดีเราไม่ถือว่าหยาบนะถือว่าเป็นคำไทยๆแล้วมันจำแม่นจำง่าย
เออครับ ใช่ใช่ ครับผมอืม
เออใช้ว่าทอดมันพ่อมึงแล้วกันซื้อไปฝากแม่มึงสบายใจ
ครับ เออ
เอออย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับผมนี่นี่ เดี๋ยวไปดูในร้านนะครับผม
ครับครับเชิญครับ
นี่บรรยากาศในร้านนะครับผม
เออ
นี่บรรยากาศในร้านก็ปั้นกันสดๆทอดกันสดๆแบบนี้เลยทุกคน คิวยาวนะครับสิบบาทชิ้นใหญ่ๆไปเลยนี่เห็นไหมนะครับ ปั้นกันยาวๆนะครับผม อ่ายอดยอดยอดขายต่อวันเท่าไหร่นะครับ
วันละเนี่ย วันหนึ่งครั้งวันมาเรามาเสาร์แรกๆเราประมาณหนึ่งร้อยกิโล
ช่วงนี้ที่มาร้านพี่ยาเนี่ย ครับผม
แต่ว่าขายเก้าโมง บ่ายสองหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ใช่ครับ
เออไม่ทันก็เลยวันต่อมาเพิ่มไปร้อยยี่สิบ
ครับเพิ่มเพิ่มเป็นร้อยยี่สิบ
ตอนนี้ร้อยห้าสิบแล้วก็นี่น่าจะร้อยแปดสิบโล
แล้ววัน วันนี้ร้อยแปดสิบโลทุกคน
ครับ ครับเพราะจะเป็นลูกค้าเก่าหมุนเวียนมาซื้อ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้น
ใช่ครับใช่ครับผม
ครับ
ฝากอีกหนึ่งร้านด้วยนะทุกคน
ครับลองชิมดูครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเบาหนุนก็อุดหนุนมาแล้วนี่ครับผมห้าชิ้นห้าชิ้นนะทุกคน ครับ ทอดมันนะครับผม เอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากอีกหนึ่งร้านนะผมกับ ทอดมันพ่อมึงครับผม <laughs> กุ้งโดนัทนะผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนครับผมขอบคุณป๋าด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม
เราเจอกันใหม่ใครที่อยากมาอุดหนุนก็มาได้ครับผมพิกัดร้านพี่ญาคนรุมนะครับผมสวัสดีครับ